สวัสดีครับวันนี้วันที่ 19 ตุลาคม พ.ศ. 2564 สถานที่สวนเรือนธรรม อำเภออู่ทองนะจังหวัดสุพรรณบุรี ในโอกาสนี้ ก็จะเล่าสู่กันฟัง นะจาก พักอยู่ที่สวนเรือนธรรมนี้นะ ก็ได้มีการสังเกตการนะธรรมชาติ นะของโลกนะของพื้นที่ ตำบลยุ้งทลาย นะก็ได้สังเกตดูตั้งแต่เช้าเนี่ยก็ได้มี การทำกิจกรรมต่างๆนะมีการสวดมนต์กันเล็กๆน้อยๆตามภาษาภายในสวนเรือนธรรม นะแล้วก็มีการเจริญกุศลปฏิบัติระลึก ตรวจสอบกายวาจาใจตัวเอง แล้วก็ได้มีการเสวนากันบ้างนะฮะ ในขณะที่มีการ ปะปนไปด้วย หน้าที่ทางโลกนะ ขณะก็มีภัยธรรมชาติ เกิดขึ้นนะจาก น้ำไหลหลากรอบๆบ้านสวนเรือนธรรม ของเรา เราก็ได้ดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็เป็นไปตามธรรมชาติ ที่โลกเขาเป็นไปนะครับ ขณะที่เรารู้สึกว่า กำลังมีความ ทุกข์ร้อนเดือดร้อนกันดังกล่าวนะเราก็สอบจิตใจเราด้วย ว่าจิตใจของเรารู้สึกอย่างไรกับสภาวะเกิดความ คาดการณ์ว่ามีความทุรนทุรายกันนะแม้กระทั่ง สิ่งที่เราได้เห็นนะ สิ่งที่เราได้ยินนะครับ แล้วก็น้อมสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆนะเอาน้อมก็มาหาจิตใจเราเอง นะเราก็ดู มันเหมือนการฝึกฝนอบรมตัวเราเองเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องเข้าใจธรรมชาติอยู่ นะก็ว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติซึ่งเราก็ต้องทุรนทุราย นะกระเสือกกระสนแก้ปัญหา ว่าเมื่อน้ำเข้ามาแล้วเนี่ยความเสียหายต่างๆที่เรา จะต้องป้องกันนะป้องกันหรือประคับประคอง ให้ทรัพย์สินต่างๆนะที่ เป็นอยู่แล้วก็ได้ทำไปแล้วนี้ปลอดภัยอย่างไร นะบางท่านก็จะมีเลี้ยงเรียกเลี้ยงสัตว์เลี้ยง ทำเกษตรกรรมนะครับ แล้วก็ดูสิ่งที่เกิดขึ้นก็อยู่กันแบบไหนอย่างไรนะฮะเราก็นั่งน้อมดูนะฮะ บางท่านก็ช่วยกันกุลีกูจอด้วยความสามัคคีนะฮะในการที่จะปกป้องคุ้มครอง ภัยที่เกิดขึ้นนะครับ แต่เนื่องด้วยที่เท่าที่ผู้พูดได้มองดูแล้วเนี่ยสิ่งที่ เป็นภัยทางน้ำที่มี การสั่งสมอย่างรุนแรงนะฮะ ไหลหลากมาจากที่สูงเนี่ย ก็จะมีความเร็วนะฮะแล้วก็ปริมาณการ เขาเรียกว่าที่ว่ามวลน้ำเนี่ยนะมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรา ใช้เครื่องมือเนี่ยเครื่องจักรไป สร้างคันนะสร้างแนวเนี่ย เนื่องจากประสบการณ์นะฮะก็การสร้างแนวใหม่ๆเนี่ยนะดินใหม่ๆเนี่ยนะฮะพอตั้งคันเนี่ยได้ตั้งคันจริงแต่ว่าการไหลซึมหรือรั่วซึมของน้ำเนี่ย มันก็จะมีช่องทางของน้ำที่เกิดแรงดันเนี่ยก็จะเจาะให้แหวกช่องนะดินใหม่ๆเนี่ยก็สามารถจะ เป็นรูนะเป็นรูทางน้ำได้นะครับ และสิ่งที่ผมเข้าใจว่ามันก็เป็นอย่างนั้น ในที่สุดเนี่ยมันก็จะทะลุทะลวงนะให้ แนวคันกั้นดินต่างๆเกิด ทะลุทะลวงพังทลายลงนะฮะและเสียงน้ำเนี่ยดังนะ คือผมอยู่ในสวนเนี่ยแหละแล้วก็จะเห็นว่า เสียงน้ำนี่ดังขึ้นมาเหมือนกับน้ำตกอะครับมันรู้สึกว่ามันดังอย่างนั้นนะ แล้วเราก็ค่อยๆเดินสังเกตไปดูโอ้ปรากฏว่าแนวคันดินเนี่ย ซึ่งน้ำเขามีแรงดันเนี่ยแล้วก็เจาะทะลุผ่านมาเนี่ยเขาจะมีความแรงนะฮะ แรงพุ่งเข้า พื้นที่ไร่อ้อยนะฮะไร่อ้อยรอบๆเรือนธรรมเนี่ยนะแรงทีเดียว แล้วนี่สักพักเดียวเองก็เห็นมวลน้ำเนี่ยเข้าไปใน พื้นที่ไร่อ้อยนะเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ทำให้เกิด รอบข้างเนี่ยที่เขาเลี้ยงสัตว์กันเนี่ยก็เกิดความพื้นที่เลี้ยงสัตว์ก็จะ เปียกไปด้วยน้ำนะก็จะมีการ ป้องกันกันนะฮะใช้เครื่องยนต์ ใช้ท่อพญานาคบ้างใช้เครื่องยนต์ใช้เครื่องจักรในการ กั้นดินกันนะทำเขื่อนทำคันกั้นกันเนี่ย ซึ่งเราก็ได้ดูนะว่าไอ้เขื่อนเนี่ยการเป็นเขื่อนดินเนี่ยนะ ถ้าตักใหม่ๆเนี่ยนะผมมองว่ามันจะสูญเสียเปล่าๆนะเพราะว่าแรงดันของน้ำเนี่ยมีพลังมากนะฮะ มีพลังมาก เมื่อน้ำมีพลังมากเนี่ยนะ เราก็จะเห็นว่าเขาทำลายได้อย่างไม่ยากหรอกครับ ทีนี้วิธีการนะฮะถ้าจะแนะนำกันเนี่ยก็ถ้าอย่างนี้ใช้เป็นกระสอบนะฮะ ใช้กระสอบรองนะใส่ทรายใส่หินคุก จัดเรียงนะเป็นแนวคันนะฮะแนวคัน ตั้งไว้สัก 2-3 แถวเนี่ยกระสอบเนี่ยแล้วก็ วางเป็น ให้ต่อเนื่องไปในแนวคันนะฮะ แล้วก็ซ้อนไป3 2 1อะไรนี้ก็ได้นะฮะหรือ4 3 2 1เนี่ยลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็ให้ฐานกันดินเนี่ยตัวที่ รับแรงดันเนี่ยให้อยู่ภายในนะภายในที่แห้งๆนี่นะ เป็นรูปเรียกว่าลักษณะรูปทะแยง45นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราทะแยงเรียงไปแล้วเนี่ย วิธีการเติมเนี่ยเติมก็ต้องไว้พื้นที่ภายในเนี่ย เพื่อจะวางกระสอบทรายกระสอบหินคุกเนี่ยนะ เติมภายในเข้าไปแล้วก็เรียงเป็นรูป45ขึ้นไปอย่างนี้เรียงไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาความสูงประมาณเท่าไหร่1 เมตรเนี่ยนะเพราะฉะนั้นกระสอบ1ลูกในความสูงไม่เกิน20 เซนผมดูนะ ก็จะใช้อยู่ประมาณอย่างน้อยก็5ลูกแนวตั้งนะฮะ แนวตั้งแล้วก็เรียงต่อมาด้านหลังขึ้นมาแล้วก็ซ้อนขึ้นไปอย่างเงี้ย คือพยายามสร้างฐานเกิดแรงดันเนี่ยภายในที่พื้นที่แห้งที่เราต้องการให้แห้ง แต่แล้วก็จะทำที่ต่ำที่สุดเนี่ยไว้เอาไว้ด้วยนะเพราะว่ามันจะต้องไว้ดึงน้ำออก นะดึงน้ำออก นะวิธีการนี้นะผมว่า จะประคับประคองได้ถ้าแรงดันมันถ้าน้ำเนี่ยไม่เกินปริมาณที่เรา ทำคันกั้นไว้นะฮะถ้าใช้เป็น แมคโครเนี่ยเอามา ตักกับคันเนี่ยผมสังเกตมา หลายปีและหลายพื้นที่แล้วไม่เคยกันได้เลย เพราะว่าเนื่องจากน้ำที่มี แรงดันเนี่ยเขาจะทำลายหน้าทำลายพื้นไอ้ดินเนี่ยแหละครับ ทำลายเจาะให้ทะลุเป็นรูขึ้นมาเนี่ย คือแล้วก็กัดทันทีเลยกัดเป็นช่อง ระเบิดไปเลยแล้วก็ทำลายล้างแป๊บเดียวก็เสร็จก็จะจมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่าถ้าความเห็นส่วนตัวนะฮะก็อยากจะไม่อยากจะใช้งบประมาณ ในการแก้ไขฉับพลันนะเพราะมันเสียไปถ้าจะเสียไปเฉยๆนะครับแต่ถ้าเราใช้ลูกหินคุกก็ดีทรายก็ดีกระสอบก็ดี เอามาจัดเรียงให้รอบๆพื้นที่เราเนี่ยน่าจะใช้การ ได้ปลอดภัยกว่านะฮะแล้วก็จะมีปั๊มดูดด้วยนะ ปั๊มดูดด้วยว่าแล้วก็ทำที่ต่ำไว้จุดหนึ่งจุดใดไว้2จุดหรือจุดเดียวก็ได้เพื่อเวลาน้ำเขาซึมได้อยู่เนี่ยก็ซึมมาหล่อเลี้ยงซึมเราก็จะดูดออกไปในเบาๆนะฮะ แต่ถ้ามันเลยคันที่เรากั้นขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่สามารถจะกักเก็บน้ำได้แล้วครับ นะแล้วก็ประมาณดูว่าพื้นที่ที่เราจะดูแลพื้นที่ปลอดภัยขนาดไหน ก็เอาแค่ปริมาณที่เราจะดูแลได้นะ <coughs> ถ้าเป็นการรอบทิศทางมันก็สิ้นเปลืองงบประมาณในการป้องกัน แต่ก็ขึ้นกับกำลังนะอันนี้เราก็แนะแนวจากประสบการณ์นะฮะ น้องๆหลายคนก็โทรคุยกันเนี่ยว่าจมละ นาไร่ร้อยเป็นสิบเป็นร้อยไร่จมเป็นพันเป็นหมื่นไร่จมเยอะแยะเลยครับ ทีนี้ไอ้เรื่องอย่างนี้นะมันก็เป็นเรื่องที่เรา มันเป็นเรื่องที่เราจะ ไป อ้าปากบอกใครๆเขาด้วยความเศร้าสลดใจเนี่ย มันก็แค่บรรเทาได้บอกไปแต่ถ้าควรจะ ถนอมจิตใจด้วยหลักของธรรมชาตินะ เราได้ฟังธรรมชาติเนี่ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขออนุญาตอ้างถึงนะฮะ เพราะสิ่งที่เราได้ดูเนี่ย จะต้องฟังธรรมการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยนะมันเป็นเรื่องที่เราต้องน้อมเข้ามาว่า เมื่อทำดีหรือยังนะฮะมี กิจกรรมที่ทำนั้นมีการคิดไตร่ตรองพอเพียงหรือเปล่านะฮะ ถ้าเรามีการคิดไตร่ตรองแล้วพอเพียงเนี่ยแล้วก็สิ่งที่เราได้ทำหน้าที่ ด้วยความมั่นอกมั่นใจของการใช้ชีวิตของเราเนี่ยนะ ผมก็จะเอาว่าผู้พูดเองนะ ก็ไม่ใช่ไม่เดือดร้อนนะเนี่ยก็เห็นเนี่ยน้ำหลากเข้ามาขนาดนี้ ก็ไม่ใช่ไม่เราจะรู้สึกอะไรเพราะฉะนั้นเรารู้สึกเราได้คิดดีทำดี นะระมัดระวังแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้สึกว่า จะต้องทำให้บีบคั้นให้เรามีความทุกข์มากขึ้นนะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าเราเก่งหรืออะไรแต่ว่า <coughs> แต่ขอโทษที่มันเรื่องที่เป็นจริงนะฮะเราจิตใจก็ยัง คงง่วงยังนอนได้อยู่ยังพักผ่อนได้ยังทำกิจกรรมปกติได้นะฮะยังพูดคุยได้ปกติไม่ได้ ตื่นตาตื่นใจและต้องทุรนทุรายในการรีบเร่งแก้ไขอะไร อันนี้สิ่งที่เป็นความดีของ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เรา อาศัยการพิจารณาธรรมไปด้วยว่า นะมีเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะขณะที่ก่อนหน้านี้ไม่มีอะไรแต่ขณะนี้เกิดขึ้นใช่ไหม เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็ทำหน้าที่การเกิดขึ้นสักระยะหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นเต็มแล้วเนี่ยเต็มพลังก็จะต้องกลับไปสู่ความเป็นปกติ อันนี้ที่เราดูนะครับไม่ใช่หมายถึงเราไม่ใช่ว่าเป็นคนสุดโต่งหรืออะไร แต่เราดูความจริงนะเราก็ต้องมีการป้องกันเหมือนกันมีการระมัดระวังเหมือนกัน มีการเตรียมการเหมือนกันนะฮะแต่ก็อยู่ในขอบเขตที่เรามีกำลังและความสามารถนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยที่พูดเนี่ยที่พูดคุยในขณะนี้ก็เพราะเนื่องจากว่า การฝึกฝนอบรมตัวเองตามธรรมชาติชีวิต ที่เรามีการเตรียมพร้อมของทางกายทางหน้าที่ และทางจิตใจที่เข้มแข็งนะ ไม่หวั่นไหวตามภาวะของสิ่งที่เกิดขึ้นมาก่อกวนจิตใจเรา ให้เกิดสภาพสะดุ้งสะเทือนนั่นเองนะฮะหวั่นไหว นะเศร้าหมองบีบคั้นนะทำร้ายจิตใจทำร้ายร่างกายเราเห็นไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราฝึกฝนอบรมเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ดี นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำเสียเวลาอะไรเลยนะฮะ เพราะเราได้ทำหน้าที่ของเรามาเนี่ย ต่างๆนานาโลกเป็นไปตามที่โลกเขาเป็นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นไปตามธรรมชาติที่เขาเป็น แต่สิ่งที่เราจะมาแก้ไขจิตใจของเรานั้นไม่ให้หวั่นไหวตามที่โลกเขาเป็นใช่ไหมครับ อย่างนี้เขาเรียกต้องมาฝึกฝนนี่ผลของการเกิดขึ้นอย่างนี้นะ ความเดือดร้อนขนาดนี้ สิ่งที่ทำมาก่อกวนจิตใจได้มากขนาดนี้เนี่ยมันเป็นผลดีกับผู้ฝึกอบรมจิตใจนะครับ นั้นที่ผมบอกเมื่องวดที่แล้วเนี่ยบอกว่าการทอดกฐินสามัคคีเนี่ย จึงให้มีการทำกิจ ตามวาระต่างๆเพื่อให้เกิดกำลังใจและเกิดบารมี เห็นไหมฮะเพราะเนื่องจากเกิดกำลังใจและบารมีที่เราได้สร้าง มันจะพัฒนาให้เรานั้นเข้าใจธรรมชาตินะครับของ วิถีชีวิตของเรานะฮะ ในกระทั่งการครองเรือนเนี่ยการมีสามีภรรยาลูกหลานบริวารเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ นั้นเมื่อเราใช้ หลักธรรมมาครองใจของเรามาครองหน้าที่ของเราเนี่ยนะ ก็จะทำให้เรานั้นเข้าใจธรรมชาติและเคารพธรรมชาติเคารพหน้าที่ของธรรมชาติ เคารพหน้าที่ของสามีและเคารพหน้าที่ของภรรยาของลูก ของหลานของบริวารของหน้าที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกันและกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะฮะมันได้น้อมดูตลอดเวลาอย่างเนี้ย 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้รับ โทรศัพท์บ้างมีการพูดคุยกันบ้างเนี่ย มีการ ปรึกษาหารือในเรื่องของการแก้ปัญหากันว่าจะแก้แบบไหนอย่างไร ทำกิจกรรมยังไงให้เกิดอาชีพการงานเลี้ยงชีพการพัฒนาชีวิตกันอย่างไง ก็มีการพูดคุยกันนะระยะเนี้ยอาทิตย์เนี้ย 2-3 วันที่แล้วเนี่ยจะคุยกันมาก เพราะปัญหามันเกิดไงเกิดจากสภาพคล่อง เกิดจากทำปลูกพืชผักแล้วก็ทำเกษตรกรรมต่างๆหรือค้าขายเนี่ยก็เกิดปัญหาเรื่องราว นะเราก็ต้องตั้งกำลังใจเชื่อมั่นนะ เรื่องกรรมเรื่องชีวิตที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราคิดดีหรือยังทำดีหรือยัง ตรวจสอบตัวเองหรือเปล่านะฮะ สิ่งที่มันเป็นมันเดินไปอยู่มันมีการหยุดเดินมันมีเรื่องราวของ หน้าที่ต่างๆมี เขาเรียกแปรผันผันแปรเนี่ย ไปตามภาวะของโลกนะฮะเพราะฉะนั้นสมัยนี้มันเขาเรียก โลกยุคใหม่เนี่ยมันไม่เหมือนยุคเก่าๆของเรานะฮะยุคเก่าๆของเราก็ ทำอะไรก็ระมัดระวังนะเขาเรียกว่าการทานอาหารก็พอประมาณนะฮะการใช้เสื้อผ้าพอประมาณ ใช้เครื่องใช้เครื่องสอยก็พอสมควรกับหน้าที่ที่ทำใช่ไหมครับ การพูดจากันและกันก็เคารพกันนะ แต่คนยุคใหม่เนี่ยการที่เกิดภาวะบีบคั้นแบบนี้เนี่ยผมมองดูว่ามันก็เป็นเรื่องสอนมนุษย์ทั้งหลายด้วยว่า อะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราทนุถนอมเนี่ยเชิดชูมันก็ไม่เที่ยงใช่ไหม มันก็ไม่เที่ยงมันก็สามารถจะทำอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติที่เห็นกันอยู่นะฮะ ดินน้ำลมไฟที่ก็ทำหน้าที่กันอย่างเงี้ย นะมันสุดท้ายมันก็ มีของดีก็โชว์ใครไม่ได้ใช่ไหม มีของไม่ดีก็เศร้าหมองใช่ไหม นั้นเราจึงเตือนตัวเราว่าการต้องรักษาศีลก็ดีมีเมตตาก็ดีนะ มีการให้อภัยก็ดีมีการทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังก็ดี และก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะให้แข็งแรง ตามวาระไม่ใช่ว่าแข็งแรงเพื่อจะเอาไปเทียบแข่งขันอะไรกับใครแต่ให้แข็งแรงคล่องตัว นะมีศีลธรรมที่ดีมีตัวอย่างที่ดี นะและเคารพนะการบุญกุศลที่ทุกคนเขาทำกัน เขาทำกิจต่างๆเนี่ยผมเห็นการช่วยเหลือสงเคราะห์เนี่ย มันมีจิตใจที่เขามีการเสียสละทั้งกายนะ ทั้งทุนทรัพย์ทั้งเวลาเนี่ยเราก็ต้องยินดีด้วยนะครับก็ขอขอบคุณกับที่คนที่ มีการเสียสละให้กับ หมู่มนุษย์นะและก็หมู่สัตว์ และก็โลกใบนี้ ในวันนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรที่จะคุยมากก็คุยพอสมควรระดับนี้นะ ขอสวัสดีนะเท่านี้นะครับ